ค่ะในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแก้ไขเงินเพิ่มและเงินหักพนักงานนะคะ ให้คลิกที่เพิ่มและแก้ไขรายการเงินเพิ่มค่ะ คลิกที่เบี้ยขยันค่ะ กดแก้ไขค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ เราจะมาใส่ตรงนี้ค่ะ ตรงเชื่อมโยงการลงบัญชีนะคะ เราจะลงเป็นขาดงาน ตรงเบี้ยขยันเราจะลงเป็น 11 รหัสนะคะ 512001 ค่ะ เราจะลงเป็น เงินเดือนและโบนัสพนักงานค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะใส่ตัว T เงินเพิ่มประจำค่ะ การปัดเศษเราจะปัดเป็นบาทนะคะ ให้เป็นตัว T ค่ะ แสดงรายการนี้หรือไม่ ถูกแล้วค่ะ เพิ่มก่อนคำนวณภาษี งานประกันสังคม ค่ะ มาที่หน้า 2 นะคะ ก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรค่ะ กดบันทึกได้เลยค่ะ ค่ะ ออกเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาแก้ไขรายการเงินหักกันนะคะ ดับเบิลคลิกที่ห้องเงินหักค่ะ คลิกที่ขาดงานนะคะ กดแก้ไขค่ะ ค่ะ เรามาเชื่อมโยงการลงบัญชีนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เงินเดือนและโบนัสนะคะ 512001 เงินเดือนพนักงานนะคะ ปัดเศษนะคะ ให้เป็นตัว T ค่ะ เป็นบาท แสดงรายการนี้หรือไม่แสดงค่ะ เป็นตัว Y ถูกแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูตรงที่ ก่อนหักก่อนคำนวณภาษีค่ะ ให้หักนะคะ เป็น Y ประกันสังคมเป็น N ไม่ต้องนะคะ ถูกแล้วค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ ค่ะ กด F10 ออกค่ะ ค่ะ สำหรับเงินเพิ่มและเงินหักก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ